ลอยรมย์คาเฟ่นะครับ อันนี้ชั้นสี่ ชั้นสามจะเป็นบาร์ กาแฟ ตัวนี้เป็นชั้นสี่ มีมุมวิวกังหันลม สวยงามมาก การขึ้นต้องใช้ รถจากทาง ทางร้านทางรีสอร์ทนะครับ ก็จะเก็บค่าบริการท่านละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ได้ส่วนลดอาหารห้าสิบบาท ก็ไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวขึ้น รีสอร์ท
ถ่ายรูปก่อนเลยพี่ขึ้นเลยครับ
คาเฟ่ลอยลม ลอยรม
ฟังอะไรอ่ะ อ๋อเนี่ย
อีกแล้วเหรอ นั่นไง
พี่
มะขามมะยม
ไหน
เนี่ย อ๋อ
มะขามเฉย
มะขามมะขามโอ้ย จะกินน้ำมะยมซะหน่อย นี่ไงลองดู
ๆน้ำมะยม
มะขามเปรี้ยวเปรี้ยวหรือหวานครับมะขาม เออเนี่ย
เอาน้ำมะขาม
น้ำ หนูก็ดูขนมไป ขนมโคกไอ้ขนมเค้กนะ ห้องน้ำก่อน นี่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยเนี่ย น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก
เอาไปคืน
ลอยลม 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 อืม